ดีค่ะ
ต้องการใช้งาน
วันนี้นะคะพี่นิด
โอเค
Channel นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ก็จะเอา
ที่เทอร์โบ
กินยำมาม่าอยู่นะพี่น้องอัดไป
เลย
2คลิปนี้3 คลิปนี้แล้ว
เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับ
มาเด้อพี่น้อง
อย่างแรกที่ผมจะเปลี่ยนแปลงเลยก็คือ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่
ตรงนี้นะครับ
กด Subscribe นะคะให้ครั้งเดียวนะคะ
ผมจะเปลี่ยนเป็น
แล้วก็กดติดตามให้นะคะ
เทอร์โบ
ขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็ ใช้เป็นการสตาร์ทเลย
วันนี้นะคะ กดแชร์เพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน
เอาแบบกลางๆไปก่อนนะครับแบบไม่สูงมาก
พี่นิดนะคะ ก็จะมาบอก
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไป
ช่องทางการสร้างตัวตนนะคะ
ดูที่เทอร์โบดีกว่านะครับ
ว่ามีอะไรบ้างแล้วต้องทำยังไงบ้างหนึ่งค่ะ
มาดูว่า เป็นแบบไหน
อย่างเช่น Facebook ค่ะ Facebook เนี่ยปกติ
จัดไปครับเต็มที่
ผู้คนทั่วไปจะไม่รู้ว่าเขาไว้ให้เล่นเฉยๆเนาะ
โอเค โอ้โห
แต่คนส่วนมากเขาจะมาสร้างตัวตนใน Facebook แล้วก็ขายของออนไลน์ด้วย
เดี๋ยว โอ้โห แรง
เขาทำยังไงถึงขายได้ถึงโพสได้ในขณะ
เกินไป โอ้โห การจราจรนี่ ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ในยุคนี้มันจะโดนตรวจสอบ
มีจุดไฟจอเลย
เกี่ยวกับข้อมูลการขายสินค้าเยอะมาก
เดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่
นะคะแล้วต่อมา
รอบที่แล้วยังไม่สะใจเท่าไหร่
ทำเพจค่ะทำเพจขายสินค้า
เดี๋ยวรอบนี้
แล้วก็เพจอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะมาแบ่งเป็นข้อย่อยในการทำ
เราจะได้ สะใจแน่นอนเพราะฉะนั้น
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ
พี่ขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นเทอร์โบนะครับ
YouTube ค่ะ
ส่วนตรงนี้
YouTube นี้มี Passive Income นะคะถ้า
นี่เลยใช้เลย ทางสตาร์ทแบบสูง
ทุกคนอยากทำนะ ที่เป็นอิสรภาพเป็นของตัวเองนะคะ
ไม่รู้ว่าจะสูงไปไหน
แล้วต่อมา
โอเคครับผม
TikTok ค่ะ TikTok ก็
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป
มัน
จัดกันเลยครับผมโอ้โห
คือไม่รู้เขาขายกันยังไงเขาคนขายก็ขายคนให้ความรู้ก็ให้ความรู้ แต่หลักๆแล้วเขาไม่ให้เล่น TikTok เพื่อขายของ แต่เขาขายเนียนกันเอานะ
นี่เอาดิดูครับ
แต่ถ้ายิง ad ของ
จากเทอร์โบดำรุ่นเลย
TikTok ก็ถูกมาก แต่ส่วนมากที่นี่ไปเจอนะคะคนสำเร็จที่เขาทำปั้นตัวเองขึ้นด้วยการสร้างตัวตน
เดี๋ยว โอ้โห
ก็สามารถขายราย
ถึงก็สุดโหดจริง
ได้เดือนละแสนเดือนละล้านได้ค่ะจนเขาปัจจุบันเขามาเป็นเจ้าของแบรนด์นะที่ไม่ไปติดตามเขาเนาะ
รอบที่แล้วไม่สะใจจัดต่อกันอีกแล้ว แต่ยังไงแล้วเราก็ใส่ออกไปแล้วนะครับ
ใน Facebook เนี่ยค่ะ เขาทำอะไรกันบ้างเนาะใน Facebook เนี่ยนะคะเขาขายกันอย่างนี้คือ
เดี๋ยว ขอเปลี่ยนช่องทางแล้วกันสำหรับมอเตอร์ไซค์
เขากินเขาใช้
โอ้โห อันนี้
พี่เป็นมาในยุคที่แบบเปิดบิลนะคะ
ธรรมดาไปครับเหมือนเฉย
เพราะว่าคนที่เขาเปิดบิลขายอยู่ทุกวันเนี่ยเขาก็รวยก็มีขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
นี่เลย สุดยอดนะครับแค่นี้ก็
ที่พี่ไปติดตามเขาอย่างเช่นใน TikTok เนี้ยค่ะนะหรือใน Facebook พี่ก็จะไปค้นหา
รถ โอ้โหเอาละ
คนที่เขาทำแล้วขายดีขายปังพี่ก็จะไปหาคนประเภทนี้มาเป็นเพื่อนเนาะอ่ะ ถ้าสมมุติเราเปิดบิลเราเปิดบิลไปแล้วใช่ไหมหรือเราซื้อสินค้าตัวนั้นอะไปกินไปใช้ดี แล้วเราก็ขายเราจะทำแนวไหนก็ได้อ่ะนะคะ ขายยังไงทีเนี้ยนะคะ ให้เรารีวิวค่ะ ให้เรารีวิวใช้เองให้ลูกค้าดูนะคะ ต่อให้คุณโพสต์เหมือนที่นี่แหละ โพสต์ไว้แต่ว่าของยังไม่มีเรายังมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับ ที่เราต้องใช้ให้ลูกค้าดูเหมือนเราต้องโชว์สินค้าแบบเนี้ย ให้ลูกค้าดูอ่ะ ลูกค้าถึงจะเชื่อใจอะไรแบบเนี้ย อ่ะ แล้วเราก็ใช้เองเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเราสวยขึ้นเราหุ่นดีขึ้นเขาก็จะซื้อเราหรือว่าเขามีปัญหานั้นจริงๆเขาก็จะซื้ออะไรประมาณเนี้ย
เราสามารถเปลี่ยนทิศทางได้
อันดับแรกในการขายใน Facebook นะ1ค่ะหน้าโปรไฟล์นะคะต้องเป็นรูปเราชื่อเราหรือชื่ออะไรก็ได้ที่มันเป็นมงคลสำหรับทุกคนนะเนาะ ต่อมานะคะ การรีวิวค่ะรีวิวเองคือต้องใช้ทุกวันทุกวันนะคะจนกว่าจะเห็นผลหรือเห็นผลแล้วก็ต้องใช้อยู่ทุกวันเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า ถ้ายิ่งใน Facebook อ่ะมันเป็นตัวเราทั้งหมดเลยอ่ะเรามีโอกาสที่จะขายได้สูงเพราะว่าลูกค้าจะส่องดูว่าคนนี้แม่ค้าคนนี้ขายจริงไหมอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วมันเป็นภาพแอดที่ต้องแต่งโพสใช่ไหม แต่ถ้าวันนี้เราสามารถแต่งภาพโพสขายเองได้มันจะแตกต่างจากคนอื่นลูกค้าก็จะเห็นความแตกต่างหรือวันนี้เราสามารถไลฟ์สดหรืออัดคลิปเองได้ลูกค้าก็จะเห็นความแตกต่างจากแม่ค้าคนอื่นเราก็จะมีโอกาสที่จะขายได้สูงสำหรับใครที่มือใหม่เนาะ สำหรับมือเก่าเขามีพื้นฐานของลูกค้าของเขาอยู่แล้วเขาก็จะมีลูกค้าระดับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปแล้วนะ สำหรับมือใหม่ไม่ต้องไปอิจฉาใครแล้วไม่ต้องไปนอยตัวเองด้วยเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำเราต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมียอดขายปังๆตามที่เราต้องการนะคะทุกคน ส่วนใน YouTube ทุกคนก็ไปโหลดคลิป โหลดแอปค่ะ KineMaster มานะคะ มันใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะเพื่อตัดต่อต่างๆนานาเอามาใช้ในทุกช่องทาง KineMaster นะคะแล้วก็คุณก็มาทำคลิปลง YouTube อัดคลิปอย่างที่พี่ ทำหัวข้อต่างๆที่แบ่งปันในทุกวัน ส่วน TikTok เราก็มาเน้นให้ความรู้เราจะสอนขายก็สอนขายสอนขายแทรกด้วยว่าเราก็พูดสินค้าเราไปด้วยก็ได้ว่านี่นะเรากินตัวนี้แล้วแบบ มันขับถ่ายดีมากอ่ะ คือมันล้างลำไส้ได้ดีมากนะคะลำไส้สะอาด ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรเราก็พูดขายเนียนไปด้วย นอกจากเราไปให้ความรู้แล้ว เราไปแทรกการขายเนียนด้วยนะคะอย่างเช่นใน TikTok พี่ก็มีแต่ให้พี่ไม่แทรกขายค่ะแต่พี่เคยโดนบล็อกค่ะนะคะใน TikTok พี่ก็เลยทุกวันนี้ไม่กล้าที่จะแบบว่าถ้าไปก็ไม่อยากจะกล้าขายเนียนอะไรถ้าตรวจสอบเจอปุ๊บเราก็โดนเลยนะคะ อะไรแบบเนี้ยนี่แหละแล้วก็ทำสม่ำเสมอไม่ใช่แบบว่าโพสต์ 2-3 วันแล้วเลิกโพสต์ถ้าสมมติเราโพสต์เนี่ยหรือว่าเราอัดคลิปหรือทำอะไรเราต้องมีตัวตนทุกวันทุกวันอ่ะจนกว่าเราจะขายดี ตอนที่เริ่มต้นการขายของออนไลน์ใหม่ๆทุกคนรู้ไหมว่ากี่เดือนถึงขายได้ ตั้ง3 เดือนนะคะ ความขยันของเราตั้ง3 เดือนแล้วไม่ใช่ขี้เกียจด้วยนะขยันด้วย เห็นไหมพี่นิดขายสบู่นาดาแค่9 วันใช้ความเชื่อเนี้ยแล้วก็เฮ้ยขายได้อะนะเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองอันดับหนึ่งด้วยถ้าเราจะเข้ามาทำแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่าเราอ่ะท่านจะนำพา ให้สิ่งดีๆเข้ามาหาเราให้เราขายได้ขายดีขายปังแล้วคุณก็จะขายได้ขายดีนะคะเนี่ยพี่นิดก็กินตัวนี้ X Doom ค่ะนะคะตัวนี้ Apple Detox นะคะช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายเร่งการเผาผลาญลดน้ำตาลในเส้นเลือดนะคะ ทานเยอะทานมากเท่าไหร่ แน่นท้องเหรอ ออกหมดเกลี้ยงเมื่อเช้าตี 3ค่ะ 2-3 รอบเลยค่ะนะคะแรกๆค่ะ กินเยอะเขาจะขับของที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้ตรงเนี้ย ออกจนพุงเรายุบอ่ะ จนหน้าท้องเราแบนราบค่ะทุกคน แต่ต้องให้เวลาด้วยนะ แต่สำหรับใครที่อยากหน้าท้องแบนราบเนาะ แต่ ถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท้องผูกนะถ่ายยากคุณมากินเนี่ยคุณจะบอกโอ้ยขอบคุณมากๆเลยที่แนะนำให้อย่างนี้เลยค่ะริต้าการันตีเลยนะคะ ส่วนตัวนี้คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ สบู่พิงเลดี้ เห็นบอกขนาดแค่นี้พี่ยังลืมเลยค่ะนะสบู่พิงเลดี้เป็นสบู่ที่ไว้ล้างจุดซ่อนเร้นค่ะนะ พี่นี่เป็นคนหนึ่งค่ะมาเล่าให้ฟังเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นคันตกขาวค่ะนะคะมันตั้งแต่ใช้ตัวนี้มานานหลายปีไม่มีปัญหานั้นเลยค่ะไม่เคยหยุดใช้เลยมากกว่า2 ปีเลยซ้ำค่ะเพิ่งจะกลับมาขายอีก จริงๆอ่ะเราจับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แต่ว่าเราใช้ทุกอย่างแต่เราก็สมมติว่าเราขายหลายอย่างเราก็ลองโพสต์สักแค่อย่างเดียวเยอะๆเพราะบางทีมันเหนื่อยไหมการที่เราต้องมา create สมองให้ ต้องทำหลายอย่างเกินไปแต่ถ้าเป็นมืออาชีพเขาสามารถโพสต์หลายอย่างได้ โพสต์คลิปโพสต์วันละอย่างละ5แค่นั้นลูกค้าเขาเข้าใจแล้วว่าเราขายหลายอย่างเนี่ยแหละ วันนี้พี่ขอจบคลิปแค่นี้นะฮอดเราพี่น้องไปทางไหนก็เด้อ บ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มากด subscribe กดติดตามให้ขอบคุณทุกคนทุกช่องทางนะคะที่ อาจจะยังไม่ได้ซื้อสินค้าจะซื้อบ่ซื้อหรือว่าจังไหนก็ตามนะคะขอบคุณหลายๆที่มากดติดตามกด subscribe นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุนขอบคุณลูกค้านะคะที่มาสนับสนุนนิดนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนสินค้า ร้านแม่นิดนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ